สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวผ้าคลุมรถร่มเงาอีก ซึ่งผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาเป็นผืนที่สองแล้วนะครับ ผืนแรกผมใช้คลุมนิสสันมาร์ชนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคลุมได้มิดขนาดไหนนะครับ วัตถุประสงค์ที่ซื้อมาคลุมนะครับ ก็คือในเรื่องของความร้อนในตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าจะออกไปไหนนะครับ สมมติว่าเราจอดตางตากแดดนะฮะ แล้วถ้าเราจะต้องออกเลยนะฮะ เข้าไปเนี่ยมันไม่ไหวนะฮะ มันร้อนมากนะครับ แล้วก็ถ้าในระยะยาวนะครับ เรื่องของสี สีที่บนหลังคานะฮะ แล้วก็ในเรื่องของคอนโซลนะฮะ ในเรื่องของเบาะนะครับ มันจะโดนความร้อนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับ ตัวอย่างรถคันเก่าผมนะครับ ด้านบนนะฮะ สีแตกไปเลยนะครับ เพราะจอดตากแดดอยู่ตลอดนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเขาตัดเย็บได้พอดีกับรถแค่ไหนนะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์แรกนะครับ จากที่เราต้องการนะครับ ก็คือให้มันคลุมกระจกทั้งหมดนะครับ มันก็สามารถที่จะคลุมได้อย่างพอดีเป๊ะเลยนะฮะ เป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โดยรอบนี่คือพอดีเป๊ะเลยนะครับ เรามาดูการเข้ารูปนะฮะ การเข้ารูปในส่วนของตรงนี้เห็นไหมครับ เข้ามุมลงเป๊ะเลยนะครับ คือตอนที่เราคลุมครั้งแรกนะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปผูกนะครับ อย่าเพิ่งไปผูกพวก พวกนี้นะครับ เราคลุมให้เสร็จก่อนนะครับ คลุมให้ส่วนที่เขาตัดมาที่มันเข้ากับตัวถังเห็นไหมตัดมาพอดีกับตัวถังเลย ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ โดยที่ Xpander เนี่ย ถ้าดีที่สุดก็คือคลุมโลโก้มาเลยนะครับ เนี่ยครับเขาตัดมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะ นะครับ เนี่ยพอดีเด๊ะเลยครับ อ่า ก็คือปิดได้นะครับ โดยเฉพาะตรงเสาอากาศนะครับ ตรงเป็นครีบฉลามก็ปิดได้เป๊ะ แล้วก็กระจกด้านหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ สรุปก็คือในส่วนของตัวกระจกก็ปิดได้ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ก็เหลือแต่ว่าเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปเกี่ยวนะครับ นี่ครับ เกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ดึง ดึงนะฮะ ดึงตรงนี้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้สี่ด้านนะครับ หลังจากที่เราทำการขึงนะครับ สายรัดนะฮะ ทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ มันก็จะช่วยให้ตัวผ้าคลุมรถมันไม่ปลิวนะครับ เนี่ยครับ ถ้าครบสี่ด้านแล้วก็จะไม่ปลิวแน่นอนนะฮะ ที่เหลือก็คือการมัดนะครับ สาย กับประตูนะครับ เราก็มัดไม่ต้อง ไม่ต้องยากอะไรนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แค่นี้ มันก็ ทำให้นะครับมีลมมาเนี่ย มันไม่เปิดนะครับ แล้วก็ไม่ปลิวแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เอามามัดกับ ตัว กระจกนะครับ กระจกหน้านะฮะแค่นี้พอแล้วนะครับ เพราะว่าสายที่เขาออกแบบมาค่อนข้างยาว นะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เราก็มัดนะครับ อันนี้เราก็มัดนะฮะ นะครับ นี่ นี่พอเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันเข้า เข้าพอดีเลยนะฮะเขา ตัดมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจอดตากฝนได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดมันจอดตากฝนแล้วมีน้ำเนี่ย ลักษณะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนมันจะลอกหรือมันมีรอยน้ำเนี่ยฮะ นี่ครับ มันก็จะทำให้ ไอตัวผ้าคลุมดูเก่าได้นะฮะ แต่มันก็ ตอนฝนตกเราก็มาเก็บไม่ทันถูกไหมครับ โดยรวมก็พอใจนะครับ เพราะว่า ผมก็ซื้อมาเป็น อ่า อันที่สองแล้วนะฮะ ก็ อย่างน้อยก็คือในรถในบ้านเนี่ยมันจอดจอดรถค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำหลังคานะฮะ ก็ต้องจอดข้างนอกอยู่ดีนะครับ เพราะนั้น ตัวช่วยที่จะทำให้รถเรา ไม่ได้โดนแดดเยอะนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน ข้อดีอีกอันนึงก็คือมันไม่ปลิวนะฮะ ผมเคยใช้ ตัวที่เป็น เต็มคันมัน คุมนะครับ มันก็สามารถที่จะปลิวออกมาได้นะครับ เพราะมันไม่มีสายล็อก แต่ไม่เคยใช้เต็มคันแบบที่มีสายล็อกแบบนี้นะฮะ กับที่ผูกนะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน นะครับ แต่ เดี๋ยวอาจจะลองซื้อมานะครับ คราวนี้มาดูผ้านะครับ เขาบอกว่ามันกัน ยู วี ได้นะครับ ก็ผมว่าผมเคยทดสอบเรื่องความร้อนแล้วก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือดีเลยแหละนะครับ ผ้ามันบาง ข้อดีก็คือมันพับเก็บง่ายนะครับ พับเก็บเข้าหลังรถได้เลย นะครับ ซึ่งผมก็มีคลิป สอนการพับไว้แล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ นะครับ บางพับเก็บง่ายนะฮะ ข้อเสียยังไม่เห็นนะฮะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำการขึง สายรัดทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ จะช่วยให้ตัวผ้าคลุมรถมันไม่ปลิวนะครับ เนี่ยครับ ถ้าครบสี่ด้านแล้ว ก็จะไม่ปลิวแน่นอนนะฮะ ที่เหลือก็คือ การมัดนะครับ สาย กับประตูนะครับ เราก็มัดไม่ต้อง ไม่ต้องยากอะไรนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แค่นี้ มันก็ ทำให้นะครับมีลมมาเนี่ย มันไม่เปิดนะครับ แล้วก็ไม่ปลิวแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เอามามัดกับ ตัว กระจกนะครับ กระจกหน้านะฮะแค่นี้พอแล้วนะครับ เพราะว่าสายที่เขาออกแบบมาค่อนข้างยาว นะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เราก็มัดนะครับ อันนี้เราก็มัดนะฮะ นะครับ นี่ นี่พอเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันเข้า เข้าพอดีเลยนะฮะเขา ตัดมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจอดตากฝนได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดมันจอดตากฝนแล้วมีน้ำเนี่ย ลักษณะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนมันจะลอกหรือมันมีรอยน้ำเนี่ยฮะ เนี่ยครับ มันก็จะทำให้ ไอตัวผ้าคลุมดูเก่าได้นะฮะ แต่มันก็ ตอนฝนตกเราก็มาเก็บไม่ทันถูกไหมครับ โดยรวมก็พอใจนะครับ เพราะว่า ผมก็ซื้อมาเป็น อ่า อันที่สองแล้วนะฮะ ก็ อย่างน้อยก็คือในรถในบ้านนี่มันจอดจอดรถค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำหลังคานะฮะ ก็ต้องจอดข้างนอกอยู่ดีนะครับ เพราะนั้น ตัวช่วยที่จะทำให้รถเรา ไม่ได้โดนแดดเยอะนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน ข้อดีอีกอันนึงก็คือมันไม่ปลิวนะฮะ ผมเคยใช้ ตัวที่เป็น เต็มคันมัน คุมนะครับ มันก็สามารถที่จะปลิวออกมาได้นะครับ เพราะมันไม่มีสายล็อก แต่ไม่เคยใช้เต็มคันแบบที่มีสายล็อกแบบนี้นะฮะ กับที่ผูกนะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน นะครับ แต่ เดี๋ยวอาจจะลองซื้อมานะครับ คราวนี้มาดูผ้านะครับ เขาบอกว่ามันกัน ยู วี ได้นะครับ ก็ผมว่าผมเคยทดสอบเรื่องความร้อนแล้วก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือดีเลยแหละนะครับ ผ้ามันบาง ข้อดีก็คือมันพับเก็บง่ายนะครับ พับเก็บเข้าหลังรถได้เลย นะครับ ซึ่งผมก็มีคลิป สอนการพับไว้แล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ นะครับ บางพับเก็บง่ายนะฮะ ข้อเสียยังไม่เห็นนะฮะ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ